สวัสดีครับวันนี้เรามีอยู่กับเจ้าหมูของเราครับวันนี้เปิดหมูครับ โอ้หมูวิ่งนะครับ เอาหมูวิ่งนะครับเอาหมูนี่วิ่งมั่วนะครับเอา วิ่งครับวิ่งครับ เอาวิ่งตกหลุมไปแล้วอ๋อไม่ตกโอ้โห อ้าวเจ้ากระรอกครับ เจ้ากระรอกกับเจ้าหมูวิ่งแข่งกันดิ เอา ไม่ไหวไม่ไหวสักตัวนะครับตอนนี้โอ้ วิ่งไม่ได้เลยวิ่งไม่ได้เลยรถดีกว่ารถดีกว่า รถเราดีกว่าเอารถเรานี่ก็ตกหลุมไปแล้ว อ๋อ วิ่งนี่ครับวิ่งนี่ครับ เอาชนไปเลยชนไปเลยอ๋อ อ๋อแน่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 อ๋อ เล่นเต้นได้เลยครับหมูครับหมู อ๋อลิง แน่ Iron Man อ๋อแน่ ไดโนเสาร์คอยาวตัวนี้ครับ อ๋อเดินนี่ครับเดินนี่ครับ ครับฉลอม ฉลอมร้อนครับโอ้ อ๋อ ไดโนเสาร์คอยาวอีกตัวหนึ่งครับ เดินนี่ครับเดินกันนี่ครับโอ้ กับเจ้า Triceratops แน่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  ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย